แครนเบอรี่นะครับเนี่ยก็คือต้องบอกว่าแทบจะเรียกได้ว่าเป็น superfood อย่างหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีปริมาณของวิตามินเยอะมาก สารต้านอนุมูลอิสระมหาศาล และอีกนอกจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องของพวกกรดที่น่าสนใจอยู่เยอะมากๆเลย ถามว่าแล้วไอ้พวกที่มันมีทั้งหมดเนี่ยมันดียังไง ตัวของแครนเบอรี่เนี่ยมันอุดมไปด้วยวิตามินซีมาก เยอะมากๆเลยเมื่อเทียบกับผลไม้หลายๆชนิดนะครับ อีกอันนึงเนาะตัวนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับก็คือว่าวิตามินซีบริโภคเยอะๆเนี่ยก็สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อได้ ป้องกันหวัดได้ ป้องกันเรื่องของโควิดได้ช่วยป้องกันได้แล้วกันเนาะ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มพวกฟลาโวนอยด์โน่นนี่นั่นเยอะมากๆเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่ามันสามารถลดได้ทั้งเรื่องของการลดกรดไขมันเลว LDL ในเลือด แล้ว LDL ในเลือดคอเลสเตอรอลลดลง มันก็จะดีตรงที่ว่ามันก็สามารถช่วยทำให้สุขภาพของหลอดเลือด และระบบหัวใจของเราดีขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มของฟลาโวนอยด์เนี่ยยังสามารถช่วยลดการติดเชื้อ H. pylori ได้อีกเช่นกัน ตรง H. pylori เนี่ยสำคัญเนาะ H. pylori เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง Cranberry Extract สามารถช่วยลดตรงนี้ได้กันมีงานวิจัยรองรับแล้วนะครับ นอกจากนี้กลุ่มของสารโพลีฟีนอลเนี่ยยังสามารถช่วยทำให้สุขภาพของลำไส้แข็งแรงได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับ อันหนึ่งที่ยอมรับมากๆเลยในตัว Cranberry Extract เนี่ยสามารถช่วยลดการติดเชื้อในระบบปัสสาวะได้ เช่น คุณผู้หญิงเกิดการติดเชื้อในระบบปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยตัว Cranberry Extract เนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถช่วยลดการติดเชื้อตรงนี้ได้นะครับ จริงๆก็ถามบอกเลยว่ากินได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ แต่ว่าถ้าผมแนะนำก็คืออยากแนะนำคุณผู้หญิงทั้งหลาย เพราะว่าอะไรหนึ่งมันทำให้สุขภาพของระบบทางเดินปัสสาวะเราดีขึ้นเนาะลดการติดเชื้อเนาะนอกจากนี้วิตามินซีที่เยอะมากเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวดีขึ้นด้วยเหมือนกัน วิตามินซีมหาศาลฟลาโวนอยด์มหาศาลก็ช่วยต่อต้านมะเร็งเนาะลดการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็จะไปภูมิคุ้มกันเรื่องของหวัดเรื่องของเชื้อโรคต่างๆเนาะเชื้อโรคโควิดก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งครับผม กินวิตามินซีคุณก็ได้แต่วิตามินซีเนาะกิน cranberry extract นอกจากได้วิตามินซีแล้วเนี่ยเราก็จะได้พวกของสารต้านอนุมูลอิสระ และของพวกกรดหลาย ๆ ตัวเพิ่มเข้ามาอีกด้วยเหมือนกัน ข้อควรระวังในการรับประทานพวก cranberry extract นะครับก็คือ1เนี่ยบอกก่อนเลยว่าอะไรที่กินมากไปก็ไม่ดีแน่ ๆ แหละ ฉะนั้นถ้าเกิดเรากินเยอะมาก ๆ เกินไปเนี่ยก็คือหลัก ๆ คือกรดมันเยอะ พอกรดมันเยอะปั๊บอาจจะทำให้เกิดภาวะที่แบบว่าไม่สบายท้องได้เขาเรียกว่า gastric upset นะครับผมอีกอันหนึ่งคือว่าเนื่องจากปริมาณกรด salicylic acid ใน cranberry extract มันเยอะมาก ต้องระวังในกลุ่มผู้ที่มีภาวะแพ้ยากลุ่มแอสไพรินหรือยาที่มีกลุ่มของ salicylate เป็นตัวประกอบด้วย อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังคือว่าตัวแครนเบอรี่เนี่ยไม่ควรรับประทานร่วมกับยากลุ่มที่เป็นวาฟารินนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะเลือดแข็งตัวช้าได้ ต้องระวังนะครับเพราะว่าการรับประทาน cranberry extract เนี่ยอาจจะทำให้ตรงตับเนี่ยสามารถกำจัดยาได้บางตัวได้ยากขึ้น เช่นยากลุ่มจิตเวชบางตัว ยากลุ่มแก้ปวดพวกกลุ่ม NSAID นะครับจะทำให้ร่างกายกำจัดได้ยากขึ้นครับ สำหรับโดสที่แนะนำที่เพื่อใช้ในการป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงนะครับก็คืออยู่ที่ครั้งละ 360 มิลลิกรัมนะครับวันละ 2 ครั้งติดต่อกันประมาณ 6 อาทิตย์นะครับสำหรับคนที่ใช้ทั่วไปเพื่อสุขภาพอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่มีข้อบ่งชี้ในการใช้อย่างแน่ชัดนะครับแต่ก็ถ้าผมแนะนำก็คือแนะนำเท่ากันก็คือครั้งละ 360 มิลลิกรัมนะวันละ 2 ครั้งครับ อันดับแรกเลยต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเรากินพวกวิตามินพวกอาหารเสริมอะไรเยอะมากเกินไปหรือเปล่าอย่างที่ผมกล่าวอยู่เสมอๆเลยว่าอะไรก็ตามที่มันมากเกินไปไม่ใช่เรื่องที่ดีควรกินอะไรที่พอดีพอดีดีกว่านะครับเนาะแล้วก็อย่าไปกินอัดไปมื้อเดียวกินกระจายกระจายมื้อเช้าครั้งเย็นครั้งดีกว่าครับผมเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีขอบเขตในการดูดซึมการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับก็สำคัญเลยพวกอาหารที่เป็น supplement เนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าไปโดยตรงกับร่างกายเนาะต้องเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้มีข้อมูลพิสูจน์ทางอย.เนาะขึ้นทะเบียนอย.อย่างชัดเจนรวมถึงว่าต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมด้วยเพราะพวกนี้มันเสื่อมได้สุดท้ายก็ดูฉลากข้างหลังและวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุด้วยเหมือนกันครับก่อนที่จะทำการบริโภคครับผม